อุบลราชธานีนะคะ เกษตรกรชาวอำเภอม่วง 30 ค่ะเพิ่นทำพิธีคล้องพวงมาลัยรับขวัญให้กระบือพระราชทานจากโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริค่ะ ที่ศูนย์การเรียนรู้พัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์โคกหนองนา นาปันบุญ ตำบลดุมใหญ่ อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับภาคีเครือข่ายได้จัดงานรับขวัญกระบือพระราชทาน จากโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริขึ้น โดยมีนายกิติกุบแก้วปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีร่วมด้วย นายโสพลบัวโฮมปศุสัตว์อำเภอม่วง 30 นายศักดิ์สิทธิ์บุญยบาลเจ้าของแปลงโคกหนองนาปันสุข หัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชน ภาคีเครือข่ายเกษตรกรเข้าร่วมในพิธีประพรมน้ำพระพุทธมนต์จับฉลากมอบกระบือให้กับเกษตรกร กลุ่มกสิกรรมธรรมชาติม่วง 30 และคล้องพวงมาลัยรับขวัญให้กระบือจำนวน 22 เชือกค่ะสำหรับโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ซอยเกษตรกรที่ยากไร้จากทั่วประเทศ ให้มีโคกระบือไว้ใส่แรงงาน และเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร เป็นการซอยเหลือให้เกษตรกรมีรายได้ โดยเกษตรกรจะต้องมีคุณสมบัติ เป็นเกษตรกรที่มีสัญชาติไทย อายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีอาชีพทำนา ทำไร่ ทำสวน หรือเลี้ยงสัตว์ มีความประพฤติดี และยินดีให้ความร่วมมือกับทางราชการ ยังบ่เคยได้รับโคกระบือจากโครงการอื่นๆมาก่อน มีความเหมาะสมและสามารถที่จะดูแลเลี้ยงดูโคกระบือได้ มีรายได้บ่เกินเกณฑ์จปท.1 ฉบับที่เป็นปัจจุบัน หรือได้รับการรับรองจากคณะกรรมการหมู่บ้าน หรือคณะกรรมการชุมชนนั้นๆ ว่าสมควรได้รับความช่วยเหลือ เกษตรกรที่ได้รับคัดเลือกจะต้องทำสัญญากับปศุสัตว์จังหวัด และจะต้องมีผู้ค้ำประกัน โดยสัญญาจะตกทอดแก่ทายาทที่ชอบด้วยกฎหมาย กรณีผู้ทำสัญญาถึงแก่กรรม เงื่อนไขของโครงการเกษตรกรที่ยืมแม่โคหรือกระบือต้องคืนลูกโคหรือกระบือตัวแรก เมื่ออายุครบ 18 เดือน ให้กับโครงการเพื่อนำไปให้เกษตรกรรายอื่นยืมต่อไป หรืออาจจำหน่ายนำเงินส่งคืนโครงการ และเมื่อเกษตรกรยืมครบสัญญา 5 ปี ให้มอบแม่โคหรือกระบือพร้อมกับลูกตัวที่ 2 ที่ 3 วงเล็บหากมี ให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเกษตรกรและจำหน่ายออกจากทะเบียน แต่หากเกษตรกรยืมแม่โคหรือกระบือไปแล้ว 3 ปีบ่มีลูกตัวแรกคืนโครงการ โครงการก็จะนำแม่โคหรือว่ากระบือดังกล่าวคืนเพื่อนำไปบริการกับเกษตรกรรายอื่นต่อไป เว้นแต่จะตรวจพบว่าแม่โคหรือกระบือมีปัญหาระบบสืบพันธุ์ โครงการจะเปลี่ยนแม่โคหรือกระบือให้ใหม่ เดี๋ยวไปฟังเสียงของ ปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
การสนับสนุนครั้งนี้ก็เป็นการสนับสนุนภายใต้เงื่อนไขของโครงการธนาคารโคกระบือที่สนับสนุนให้เกษตรกรผู้ด้อยโอกาส นะครับตามหลักเกณฑ์ของโครงการ แล้วก็ที่พิเศษวันนี้ก็คือว่ากลุ่มเกษตรกรกลุ่มกสิกรรมธรรมชาติเนี่ย เขาเรียกว่ามีใจนะครับ จัดต้อนรับเป็นพิเศษเลยก็คือมีการทำบุญเลี้ยงพระอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรต่างๆแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือรับขวัญควายหรือกระบือทั้ง22ตัวเนี่ยให้มาค้ำมาคูณในกลุ่มนี้นะครับแล้วก็คาดว่าในโอกาสต่อไปก็จะได้รับการสนับสนุนโคเนื้อมาอีกนะครับอีก50ตัวนะครับก็จะเป็นโอกาสต่อไปก็คาดว่าสัตว์ธนาคารโคบือที่กรมปศุสัตว์สนับสนุนมาก็จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่ด้อยโอกาสให้สามารถมีอาชีพสนับสนุนอาชีพโดยเฉพาะ ปุ๋ยมูลสัตว์นะครับก็จะเป็นประโยชน์ในการลดต้นทุนการผลิตสอดคล้องกับ การทำกสิกรรมธรรมชาติครับ
ก็ขอบคุณ พัฒนาชุมชนค่ะที่เป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็ขอบคุณท่านปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์อำเภอ แล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนค่ะที่มอบควายมาให้เกษตรกรได้พัฒนาคุณภาพชีวิต คุณภาพชีวิตเกษตรกรจะดีขึ้น เราจะทำเกษตรอินทรีย์ค่ะเพื่อช่วยโลกแล้วก็ให้โลกช่วยเราค่ะ